สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้กะ แอดก็จะเอาตัวเลขแนวทางของเด่นเจ็ดเซียนแล้วก็เปิดตัวของบ่าวไทบ้านเนาะแนวทางลาวพัฒนาเพิ่นให้มาต้องกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องของล็อคกิ๊กเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ของบ่าวไทบ้านเนาะแล้วก็ของเจ็ดเซียนเนาะค่ะเจ็ดเซียนก็จะมีของเลขล็อคอุดรเลขล็อคเทียนทะเลชอชัยชาญ เจตาพารวย เจปากแดงอเพชร แล้วก็ล็อกหนองบัวเนาะค่ะ กับตัวเลขแนวทางของเจ็ดเซียน เลขทุกตัวเนาะค่ะถ้าบ่เข้าบ่ปังล็อกกิ๊กก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC แฟนคลับทุกๆท่านเนาะเลขอาจจะมีเข้ามีหลุด แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะ เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวด ของวัน พุธเนาะมื้ออื่นเอาไปลุ้นกัน สำหรับคืนนี้วันอังคาร อันนะบางเซียนล็อกกิ๊กก็ลงไปให้แล้วเนาะในคลิปนี้ก็ จะยาวอีกแน่จักหน่อย สำหรับผู้ใดที่ขอของเซียนใดมาล็อกกิ๊กก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อถ้า ติดขัดตรงไหนมันไปต่อไปตามบ่ได้ก็ต้องขออภัยเนาะแต่ถ้าเซียนใดที่อยากวางแนวทางก็ติดต่อ มาทางช่องมาดามก็ได้ หรือสิแอดไลน์ของแอดเนาะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นไลน์ ID ให้เนาะค่ะ เผื่ออยากวางแนวทางหรืออิหยังก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะแต่ว่าถ้าแอดจะไปตามหรือติดต่อ <laughs> แอดอาจจะบ่สะดวกเนาะค่ะอาจจะบ่เก่งบ่สะดวกแล้วก็เพราะว่าเฮ็ดงานประจำบ่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์บ่ค่อยได้ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะค้นหาเนาะ ช่วงมีเวลาก็คือช่วงเบรก อย่างเดียวแล้วก็กลับมาก็คือฟ้าวมาลงแนวทางอีกเนาะก็ต้องขออภัยสำหรับใครที่ชอบของเซียนใดแบบใดจั่งใดก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อถ้าไม่ได้ อย่างที่ขอเนาะค่ะแต่ถ้าเป็นทางช่องของเจตาหรือของมาดามจ้ะ ก็ บอกมาได้เนาะแต่ว่าก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนเดิมคลิปนี้ก็จะยาวแนวเว้าเกินหลาย ขออธิบายก่อนเนาะเพื่อทำความเข้าใจปฏิว่า ขอมา คือบ่เฮ็ดให้แน่คือบ่ลงให้แน่สิเนาะล็อกกี้ก็สิพยายามเฮ็ดให้เท่าที่ทำได้หรือความสามารถที่มีอยู่ตามให้ได้เนาะแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องขออภัยหลายๆเนาะค่ะ เบิ่งในช่องนี้ ช่องเจตามาดามคำนวณนี่ก็ หลายเซียนอยู่เนาะ งั้นก็มีเข้ามีหลุด สนับสนุนเซียนๆของล็อกกิ๊กนี่ล่ะ สักก่อนเนาะ <laughs> แนวทาง ของล็อคเทียนเนาะค่ะสำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมา สำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ เข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะสำหรับเลขเด่นเลขรอง เข้าทั้งเด่น 1 รองที่ 8 1 มาบน 8 มาล่างเนาะสำหรับแนวทางจับคู่เขาที่ 85 แล้วก็เลขเบิ้ลเขาที่ 11 เนาะค่ะสำหรับแนวทางของล็อคเทียนทะเลหมานเฮงกันบ่ผู้ใดรอคอยเบิ่งเลขเด่นเลขเด่นอยู่กะ อย่าลืมเนาะค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอต่องวดค่ะสำหรับของล็อคเทียน ของล็อคเทียนทะเลสำหรับลาวพัฒนาต่องวดวันพุธนี้เนาะค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นที่ 9 รองที่ 4 สองตัวให้ที่ 49 48 95 96 เน้นที่ 49 กับ 96 ค่ะ เลขเบิ้ลที่ 44 44 แล้วก็ 99 สามตัวให้มาที่ 496 948 แล้วก็ 994 ค่ะ เน้นที่ 496 ค่ะสำหรับแนวทางของล็อคเทียนเนาะกับตัวเน้นเลข 2 ตัวก็เน้นที่ 49 กับ 96 ค่ะ เด่นที่ 9แคปหน้าจอเนาะค่ะ มาเปิดฤกษ์ของบ่าวไทบ้านเนาะครั้งแรกทางช่องของล็อกกิ๊กเด้อเอาเป็นการเริ่มต้นใหม่เนาะอาจจะบ่ได้มีประวัติให้เบิ่งย้อนหลัง เพราะว่าเพิ่งได้มาแล้วก็บ่ได้เพิ่งได้มาแล้วก็ลงเลยเนาะค่ะแต่บ่ได้สอบถามประวัติทางมาดามถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่เบิกฤกษ์ดีน่าติดตามก็ลองเบิ่งกันก่อนเนาะสำหรับแนวทางของบ่าวไทบ้านฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปของเซียนๆบ่ว่าสิลงเซียนใดไปมันจะได้แจ้งเตือนเนาะค่ะ ในคลิปนี้ของผู้บ่าวไทบ้านเนาะบ่าวไทบ้านครั้งแรกลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเพิ่นให้มางวดนี้เด่นที่ 4 ค่ะ เด่นที่ 4 รองที่ 3 สองตัวให้มาที่ 37 39 47 49 แล้วก็ 44 ค่ะสำหรับมีเลขเบิ้ลให้ด้วยเนาะ 44 สองตัวเน้นที่ 47 แล้วก็ 49 แล้วก็ 44 เนาะให้เลขมาแค่ห้าหางเนาะห้าหางห้าคู่ อย่าลืมไปกลับเนาะสำหรับสายวิ่งรูดเลขเด่นแล้วก็สองตัวจับคู่ตัวเน้นเนาะอย่าลืมไปบนล่างกับแนวทางบ่าวไทบ้านฝากติดตามนะเด้อค่ะสำหรับครั้งแรกในทางช่องของล็อกกิ๊กเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอให้ปังๆค่ะ ส่วนมากมาลงครั้งแรกนี่ปังอยู่เด้อค่ะเด้อ แนวทางเพิ่น ทุกเซียนที่ให้มา <laughs> เนาะ มาตามต่อค่ะ ของเลขล็อกอุดร เลขล็อกอุดรเนาะ เข้าตัวเบิ้ลค่ะ เลขล็อกอุดรเข้าตัวเบิ้ล เลขจับคู่อาจจะบ่เข้าเนาะ งวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะ งวดนี้เข้าเลขเบิ้ล ออก 11 ก็หงายหลัง หงายท้อง หงายทวนหลายเซียนอยู่เนาะ โดยเฉพาะของแอด เว้าอีกก่อน ล็อกอุดรเนาะค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของล็อกอุดรเด่นที่ 4 ค่ะ เด่น 4 รองที่ 1 สองตัวให้ที่ 41 42 16 17 เน้นที่ 41 กับ 17 ค่ะ เบิ้ลที่ 4 44 แล้วก็ 11 สามตัวให้มาที่ 416 142 417 เน้นที่ 142 ค่ะ สำหรับเลขสามตัวเนาะ ของล็อกอุดร เด่นที่ 4 สองตัวเน้นที่ 41 กับ 17 ค่ะ สามตัวเน้นที่ 142 สำหรับล็อกอุดรเนาะ ตามต่อค่ะ ไปใหม่เนาะเฮา ขอให้เข้าสองงวดติดต่องวดเนาะ มาต่อที่ ช.ชัยชาญค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเมื่อคืนเข้าตัวเด่นเนาะค่ะ เด่นที่ 8 ค่ะ เด่นที่ 8 แต่ว่าจับคู่ไปบ่ถึงไปบ่ฮอดเนาะ สำหรับแนวทางของ ช.ชัยชาญ ไปต่อ ต่อแนวทางค่ะ สำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง เด่นบนล่าง เด่นที่ 1 กับ 5 ค่ะ สองตัวให้ที่ 15 16 56 57 เน้นที่ 15 กับ 56 ค่ะ เบิ้ลที่ 11 กับ 55 สามตัวให้ที่ 156 515 565 เน้นที่ 156 ค่ะ สำหรับเลขสามตัวของ ช.ชัยชาญเนาะ เด่นที่ 1 กับ 5 สองตัวเน้นที่ 15 กับ 56 ค่ะ สามตัวเน้นที่ 156 ของ ช.ชัยชาญเนาะ เด่น 1 กับ 5 ค่ะ งวดนี้ ผู้ใดมัก ผู้ใดชอบ ผู้ใดตาม รักเดียวใจเดียวของ ช.ชัยชาญ เจ้าพ่อสายวิ่งรูดคือกันเด้อนี่ ของเพิ่น มาต่อที่ อ.เพชรค่ะ อ.เพชรเข้าที่เด่นเนาะ ให้เด่นมาที่ 5 เข้าเด่น 5 จับคู่บ่ถึงบ่ฮอดเนาะ เด่น จับคู่ให้ที่ 48 เนาะค่ะ 48 ออก 85 หลุดไปหนึ่งแต้ม ของ อ.เพชร น่าเสียดายอยู่คือกัน ตามต่อค่ะ ตามต่อกับแนวทาง อ.เพชรกับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะค่ะ เด่นบนล่างเด่นที่ 7 รองที่ 1 ค่ะ สองตัวให้ที่ 71 72 15 16 เน้นที่ 71 กับ 16 ค่ะ เบิ้ลที่ 77 กับ 11 สามตัวให้ที่ 716 172 171 เน้นที่ 716 ค่ะ สำหรับเลขสามตัวเนาะ เลขเด่นเด่นที่ 7 สองตัวเน้นที่ 71 กับ 16 ค่ะ ของ อ.เพชร มาต่อที่เจ๊ปากแดงค่ะ งวดนี้หลุดไปต้องขอโทษขออภัย FC ของเจ๊ปากแดงเนาะ งวดที่แล้วเข้าตัวเด่นเต็มๆ แล้วก็จับคู่ที่ 50 เนาะ 50 เข้าสามงวดติด ของเจ๊ปากแดงสามงวดติด เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเลยหลุดเนาะค่ะ หลุดไปนี่หนึ่งแต้ม ให้ 68 ออก 85 เนาะ อันนี้ก็น่าเสียดายเพิ่น ตามต่อค่ะ ของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นที่ 3 รองที่ 7 ค่ะ สองตัวให้ที่ 73 74 39 38 เน้นที่ 39 กับ 74 เบิ้ลที่ 77 กับ 33 สามตัวให้ที่ 738 739 374 เน้นที่ 374 ค่ะ เลขสามตัวของเจ๊ปากแดงค่ะ ตามต่อตามติด ไผชอบไผมักจัดไปค่ะ เด่นที่ 3 ค่ะ สองตัวเพิ่นเน้นที่ 39 กับ 74 เนาะค่ะ สำหรับเลขสองตัว เลขสามตัวกะ 374 ต่อของเจ๊ตาค่ะ เจ๊ตา เจ๊ตากะหลุดเนาะ งวดที่แล้วเข้าแต่เด่นเนาะ งวดที่แล้วเข้าตัวเด่น เด่น 5 งวดนี้หลุดเนาะค่ะ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาหลุด ตามต่อวันพุธค่ะ วันพุธสำหรับลาวพัฒนาของเจ๊ตาพารวยเนาะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นที่ 5 รองที่ 2 ค่ะ สองตัวให้มามี 52 53 21 20 เน้นที่ 52 กับ 20 ค่ะ เบิ้ลที่ 55 กับ 22 สามตัวสามหางมี 520 253 252 เน้นที่ 520 ค่ะ กับ 252 สำหรับแนวทางเลขสามตัวของเจ๊ตาเนาะ เด่น 5 สองตัวเน้นที่ 52 กับ 20 ค่ะ มาต่อที่ล็อกหนองบัว ล็อกหนองบัวกะหลุดคือกันค่ะ สำหรับเมื่อคืนวันจันทร์เนาะ ให้ 68 ให้ 68 86 ออก 85 เนาะค่ะ ไปต่อค่ะสำหรับลาวพัฒนาของล็อกหนองบัวสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเด่นที่5ค่ะ รองที่1 สองตัวให้มาที่51 50 16 12เน้นที่16กับ50ค่ะ เบิ้ลที่55กับ11สามตัวให้ที่516 150แล้วก็512ค่ะ เน้นที่150เนาะสำหรับแนวทางของล็อกหนองบัว เด่น5สองตัวเน้นที่16กับ50นะแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับล็อกหนองบัวกะขอให้โชคให้มานมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะ สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอบคุณแนวทางจากทุกๆเซียนที่ให้มาเนาะค่ะ แล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ